วันนี้ได้มีโอกาสมาใช้บริการ Mrt สายสีชมพูเป็นครั้งแรกที่หน้าศูนย์ราชการจังหวัดนนทบุรี ซึ่งที่หน้าศูนย์ราชการนี้จะมีส่วนต่อขยาย Mrt อีกหนึ่งสายนั่นก็คือเตาปูนบางไผ่ ซึ่งจะเป็นสายสีม่วง แต่วันนี้ยังไม่เคยขึ้นสายสีชมพูเลย และก็เลยอยากรู้ว่าสายสีชมพูผ่านที่ไหนบ้าง และก็ทราบเพียงว่าไปสุดอยู่ที่มีนบุรี และหลังจากนี้ก็ไม่ได้ไปไหนต่อแล้ว ก็เลยคิดว่าลองนั่ง Mrt สายสีชมพูเล่นดูสักครั้ง เพราะว่าวันหนึ่งวันหนึ่งเราต้องเดินทางวันละหลายๆที่ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสายนี้สีนี้ไปไหนบ้าง ลองศึกษาเส้นทางกันดูนะคะ เดี๋ยวนี้การคมนาคมสะดวก